นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 234 กลยุทธ์จักจั่นลอกคราบแกนพลังของไอ้ตัวเขมือบ เฮ้ยฉันก็กลัวไฟนะ ในที่สุดฮวางซางก็ค้นพบจุดอ่อนของไอ้ตัวเขมือบจนได้ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องเสียงตะโกนอย่างโกรธเคืองของตัวลั่วก็ได้ดังขึ้นมาอย่างฉับพลันฮวางซางหันกลับไปมอง กลับพบว่าในเวลานี้ตัวลั่วกำลังยืนอยู่ในเขตวงล้อมของเปลวไฟ อีกทั้งร่างกายก็ยังมีร่องรอยของควันไฟที่ขมุกขมัวบางส่วนด้วยพร้อมกับแสดงอาการโกรธเคืองและจนตรอกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ความไม่ระมัดระวังจากการโจมตีของฮวางซางเมื่อสักครู่นี้ เลยทำให้ตัวลั่วต้องตกกระไดพลอยโจรไปด้วย ยังดีที่ตัวลั่วนั้นมีปฏิกิริยาตอบสนองได้ไว อีกทั้งยังมีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง กองไฟนี้จึงไม่สามารถสร้างอาการเจ็บปวดให้แก่เขาได้แต่อย่างใด ฉันรู้ว่าน้องแมลงสาบตั้งใจ ตัวลั่วเช็ดฝุ่นสีดำที่อยู่บนใบหน้าเล็กน้อยก่อนจะกัดฟันกรอดแล้วพูดขึ้นว่า เฮ้ยนายวางเพลิงบ้าอะไรเนี่ย ฉันถึงได้มายืนอยู่ท่ามกลางหายนะที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนแบบนี้เนี่ย นี่คือหนึ่งในอิทธิฤทธิ์ขั้นสูงของยันโลกันซานหยิน พลังของยันโลกันนี่ถูกพลังวิญญาณของฉันควบคุมไว้ ย่อมไม่ทำอันตรายถึงตัวฉัน แต่สำหรับนาย <laughs> มันเกินความคาดหมายไปหน่อยอะ ในขณะที่มองไปยังท่าทางที่โกรธเคืองและจนตรอกของตัวลั่วฮวางซางก็แสยะยิ้มออกมา <laughs> สู้กับเจ้าพวกนี้ให้เสร็จก่อนเถอะแล้วค่อยมาคุยกัน ในระหว่างที่สร้างถิ่นฐานใหม่ฮวางซางเองก็ยังไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ เขาไม่เพียงแต่จะคว้าโอกาสในการบำเพ็ญและหล่อหลอมของเหล่านี้แล้วเท่านั้น อีกทั้งยังครุ่นคิดความสามารถทางด้านการต่อสู้ที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นด้วย แต่เมื่อดูจากศักยภาพของเขาในตอนนี้ เว้นเสียแต่ว่าจะได้รับแกนพลังในระดับผู้นำมาเท่านั้น มิเช่นนั้น การคิดจะบรรลุขั้นสูงๆก็แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่ลงมือจากส่วนอื่นๆเท่านั้น เนื่องจากของที่แข็งแกร่งและมีพลังการทำลายล้างอันบริสุทธิ์ที่สุดในมือตอนนี้ของเขาก็คือยันโลกันซานหยิน และยันโลกันซานหยาง ดังนั้นเขาจึงทำการลงมือจากด้านนี้ด้วยการเริ่มเจียดเวลามาคิดหาทางใช้คำสาปขั้นสูงจากในคัมภีร์ฝูจิง เมื่อดูจากพลังคำสาปที่มีจิตวิญญาณเป็นผู้ควบคุมแล้ว ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงการโจมตีด้วยคำสาปก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะเขาเพิ่งฝึกฝนร่ำเรียนได้ไม่นาน อีกทั้งคำสาปก็หายากด้วย จึงไม่สามารถนำมาฝึกฝนได้ ดังนั้นเนื่องจากยังไม่คุ้นเคย จึงทำได้เพียงแค่ปกป้องตัวเองไม่ให้ถูกทำร้าย แต่ลืมไปว่าต้องดูแลตัวลั่วด้วย ฮึ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ตัวลั่วก็ส่งเสียงหึออกมา หลังจากนั้นก็พุ่งพรวดไปข้างหน้า กลับเข้าไปในบ้านไม้หลังก่อนหน้านั้น ผ่านไปสักพัก เขาก็กลับออกมาพร้อมทั้งสะพายกระเป๋าเป้ขนาดใหญ่ที่เขาพกติดตัวมาด้วยหลังจากออกมาจากถิ่นฐานใหม่ กระเป๋าเป้ใบนั้น ไม่เพียงแต่จะมีของกินเล่นที่ตัวลั่วเตรียมมาแล้วเท่านั้น อีกทั้งก็ยังมีอาวุธมากมายหลายชนิดที่ตัวลั่วเตรียมมาด้วย ดังนั้น หลังจากที่พุ่งออกมาจากบ้านไม้แล้ว ตัวลั่วก็ล้วงไปหยิบระเบิดสองลูกออกมาจากในกระเป๋า แล้วโยนเข้าไปในกลุ่มของสัตว์ประหลาดเหล่านั้นทันที วินาทีต่อจากนั้น ระเบิดทั้งสองลูกก็ระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือ หลังจากที่ระเบิดเกิดการระเบิดขึ้นแล้ว กลับไม่ได้ก่อเกิดเศษดินระเบิดแต่อย่างใด ตรงกันข้าม ระเบิดกลับกลายเป็นควันสีขาวจำนวนมหาศาล พุ่งทะลักไปทั่วทุกทิศทางแทน เพียงแต่วินาทีต่อจากนั้น ท่ามกลางหมอกควันสีขาวนี้ กลับเกิดการแผดเผาจากเปลวไฟของฮวางซางที่กำลังลุกไหม้อย่างฉับพลัน ในชั่วพริบตาเดียว ไอตัวเขมือบเหล่านั้นก็ถูกล้อมและเกิดการแผดเผาลุกไหม้อยู่ภายในหมอกควันสีขาวนั้น บัดซบเอ้ย เมื่อเห็นภาพนี้ฮวางซางก็ตื่นตกใจขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากนั้นก็เปล่งพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวออกมา เพื่อทิ้งระยะห่างกับควันสีขาวที่แพร่กระจายตัวออกมาเหล่านั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหมอนิติเวชก็ตาม แต่เขาก็มีงานอดิเรกส่วนตัวอย่างหนึ่ง เขาเข้าใจความรู้เกี่ยวกับสารเคมีบางอย่างเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นเช่นนี้ ในเวลานี้เขาจึงได้นึกออกว่าหมอกควันสีขาวนี้ไม่ใช่หมอกควันขาวธรรมดา แต่เป็นฟอสฟอรัสสีขาวที่กำลังกระจายตัวอยู่ หรือพูดได้ว่า ระเบิดมือที่ตัวลั่วโยนออกไปทั้งสองลูกนี้ไม่ได้เป็นวัตถุธรรมดาทั่วไป แต่เป็นระเบิดเพลิงฟอสฟอรัสขาวที่ตัวเองทำการดัดแปลงแก้ไขเอง พูดได้ว่าระเบิดเพลิงฟอสฟอรัสขาวเป็นหนึ่งในอาวุธที่เลื่องชื่อว่าเหม็นเน่าที่สุดในโลก ชื่อเสียงของมันเลื่องลือเหมือนกับกระสุนผ่าหัว ในประเภทของกระสุนที่อึดทนที่สุด ภายในของระเบิดเพลิงประเภทนี้บรรจุฟอสฟอรัสขาวเป็นส่วนใหญ่ เมื่อเกิดการระเบิด ฟอสฟอรัสจะกระจายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ค้นพบว่าชั้นบรรยากาศได้ก่อเกิดผลกระทบทางเคมีที่รุนแรง เกิดการเผาไหม้ขึ้นมา เนื่องจากฟอสฟอรัสขาวไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุเพลิง มันจะเกิดขึ้นเองเมื่อสัมผัสกับอากาศ อีกทั้งยังพ่วงความแข็งแกร่งมาด้วย ยากต่อการทำลาย และในเวลาเดียวกัน อุณหภูมิในการแผดเผาก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย แผดเผาได้แม้กระทั่งหัวกะโหลก ดังนั้น พลังในการสังหารย่อมน่าทึ่งถึงขีดสุดอย่างแน่นอน จนกระทั่งถูกแต่ละประเทศออกกฎห้ามใช้งาน เพราะมันมีผลลัพธ์ที่ร้ายแรงมากเกินไป ภายใต้อำนาจของระเบิดเพลิงฟอสฟอรัสขาวทั้งสองลูกนี้ ไอตัวเขมือบที่หลบซ่อนตัวจากยันโลกันของฮวางซางเหล่านั้น ก็ถูกแผดเผาอย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็ต่างทยอยกันถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านท่ามกลางการดิ้นรนและเสียงร้องไห้คร่ำครวญ และในเวลาเดียวกัน ไอตัวเขมือบที่ยังเหลืออยู่ไม่มาก ก็เข้าใจถึงความน่ากลัวของฮวางซางและตัวลั่ว ในที่สุดก็ไม่กล้าเข้ามายุ่มย่ามอีก ต่างทยอยกันหนีหายออกไป ฉันจะตามหัวหน้าตัวนั้นไป เมื่อเห็นว่าไอตัวเขมือบเหล่านี้ได้หนีอุตลุดออกไปทั่วสารทิศทาง แววตาของฮวางซางก็เคร่งขรึมขึ้นทันใด จากนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า แล้วไล่ตามไอ้ตัวเขมือบผู้หญิงที่ยั่วยวนตัวลั่วก่อนหน้าตัวนั้นทันที เมื่อเปรียบเทียบกับซอมบี้แล้ว ไอ้ตัวเขมือบเหล่านี้ได้สร้างภัยคุกคามให้แก่มนุษย์ที่ติดเชื้อไวรัสซอมบี้อย่างมาก ดังนั้นไม่ว่ายังไงฮวางซางจะจับหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบตัวนั้นให้จงได้ เพื่อมาเค้นถามเรื่องราวของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ให้ชัดเจน รวมทั้งสิ่งที่เรียกว่าราชาว่าคืออะไรกันแน่ ขวางเขาไว้ เมื่อเห็นว่าฮวางซางไล่ตามตัวเองมาด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง หัวหน้าไอตัวเขมือบตัวนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นตกใจขึ้นมาในทันที แต่เมื่อได้ยินคำสั่งของหัวหน้าไอตัวเขมือบนั้น ไอตัวเขมือบตัวอื่นๆ ก็ต่างทยอยกันเข้ามาขวางฮวางซางไว้ พยายามยื้อเวลาให้หัวหน้าไอตัวเขมือบนั้นได้มีโอกาสหนีไป เฮ้อ แต่ศักยภาพของควางซางในตอนนี้ การเคลื่อนไหวของไอ้ตัวเขมือบเหล่านี้เป็นเหมือนกับตั๊กแตนที่ห้ามล้อรถที่น่าขบขัน หลังจากนั้นฮวางซางก็หัวเราะอย่างเย็นชาออกมาพร้อมกับเปล่งพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวกระแทกใส่ไอ้ตัวเขมือบเหล่านั้นทันที หลังจากนั้น เสียงกระแทกอันน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้น ไอ้ตัวเขมือบที่เข้ามาขัดขวางควางซางเหล่านั้นก็ถูกควางซางกระแทกใส่จนลอยละลิ้วกันออกไป ก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหนักหน่วง หลังจากที่ควางซางทำลายอุปสรรคขัดขวางของไอ้ตัวเขมือบเหล่านี้แล้ว เขาก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าไล่ตามหลังของหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบนั้นไปติดๆอีกครั้งก่อนหมุนตัวแล้วยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นมากวาดใส่บนตัวของหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบนั้นทันที ทำให้มันลอยละลิ้วออกไปไกล จากนั้นก็ร่วงหล่นลงไปกระแทกกับบ้านไม้โกโรโกโสที่อยู่ณที่ไกลๆอย่างโหดเหี้ยม ในชั่วพริบตาเดียว เสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็ดังขึ้น บ้านไม้โกโรโกโสหลังนั้นได้ถูกหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบนั้นกระแทกใส่จนเกิดเป็นหลุมกว้าง อีกทั้งหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบนั้นก็ยังถูกกดลงไปในซากปรักหักพังนั้นอีกด้วย ควางซางไม่มีทางให้โอกาสใดๆแก่หัวหน้าไอ้ตัวเขมือบตัวนั้นโดยเด็ดขาด ดังนั้น ในตอนที่ไอ้ตัวเขมือบกระแทกบ้านไม้จนเกิดหลุมใหญ่และฝังอยู่ในนั้น ควางซางก็พุ่งไปด้านข้างของซากปรักหักพังนั้นแล้วยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วเตะไปบนไม้ที่ล้มทับใส่ตัวของหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบตัวนั้นทันทีเตรียมการจับตัวหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบมาเค้นถาม ฉันกับนายต้องตายกันไปข้างหนึ่ง หลังจากที่ควางซางทำการเตะซากไม้เหล่านั้นออกไปได้ไม่นาน หัวหน้าไอ้ตัวเขมือบตัวนั้นก็พุ่งพรวดออกมาจากซากปรักหักพังเหล่านั้น ตรงเข้ามาหาควางซาง ดูท่าจะต้องการสู้ตายกับควางซาง แต่ทว่า ภายใต้ระยะห่างของศักยภาพโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าหัวหน้าไอ้ตัวเขมือบจะดิ้นรนยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ จนกระทั่งเขากระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า ควางซางก็ยกเท้าเตะลงไปบนตัวของเขาจนเขาล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหนักหน่วงอีกครั้ง ส่วนหน้าอกก็ยังถูกควางซางเตะใส่จนเกิดเป็นหลุมกว้าง หลังจากที่หน้าอกของไอ้ตัวเขมือบตัวนี้ถูกเตะจนกลายเป็นหลุมกว้างแล้ว ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะถูกทำร้ายโดนจุดอ่อนยังไงอย่างนั้น ร่างกายของมันจึงได้สั่นเทาไปทั้งตัว หลังจากนั้นก็ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวใดๆ แกล้งตายเหรอ เมื่อเห็นภาพนี้ ควางซางก็หัวเราะอย่างเย็นชาออกมา หยุดเล่นเกมต่ำๆแบบนี้ดีกว่านะ แต่เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ไอตัวเขมือบก็ยังคงไม่เคลื่อนไหวใดๆในเวลาเดียวกันฮวางซางก็สัมผัสรับรู้ได้ถึงภัยอันตรายและพลังชีวิตบนตัวของไอ้เขมือบตัวนี้ที่ดูจะอ่อนแอลงราวกับตายจริงๆอย่างนั้น เมื่อค้นพบเรื่องนี้ฮวางซางก็ชะงักงันไปในทันที จากนั้นก็เหวี่ยงมือขวาออกไป ก่อตัวเป็นพู่กันพิพากษาออกมาแล้วแตะลงไปบนตัวของสัตว์ประหลาดตัวนี้ วินาทีต่อจากนั้น ลำแสงสีดำก็ทะลักออกมาจากพู่กันพิพากษานั้น แล้วผสานเข้าไปในร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวนั้น อีกทั้งร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็เริ่มแห้งเหี่ยว สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นศพแห้ง ไม่นานก็พังทลายลงไปกลายเป็นขี้เถ้าสีดำ สัตว์ประหลาดตัวนี้ตายแล้วจริงๆเหรอ เป็นไปไม่ได้ พลังชีวิตของสัตว์ประหลาดตัวนี้แข็งแกร่งมากไม่ใช่หรอ หรือว่า มันกลัวความลับรั่วไหลจนต้องฆ่าตัวตาย ในขณะที่มองไปยังฝุ่นสีดำที่กระจัดกระจายออกไปฮวางซางก็ขมวดคิ้วขึ้นมาในทันที ไม่นาน ดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จึงได้เปล่งลำแสงสีดำขาวออกมาทางแววตา หลังจากนั้นก็จ้องมองเข้าไปในซากปรักหักพังของบ้านไม้หลังนั้น ก่อนจะหัวเราะอย่างเย็นชาออกมา กลยุทธ์จักจั่นลอกคราบน่าสนใจจริงๆ ท่ามกลางเสียงหัวเราะเย็นชานั้นฮวางซางก็ยกเท้าขวาเหยียบลงไปในซากปรักหักพังเหล่านั้น จากนั้นก็ระเบิดซากปรักหักพังนั้นจนเศษไม้กระจัดกระจายออกไปทั่วสารทิศ หลังจากนั้น เจ้าสิ่งที่กลายร่างจนดูคล้ายกับแมงมุม หนวดที่ดูราวกับใบมีดเหล่านั้นที่พัวพันไปทั่วรอบทิศทางได้ปรากฏตัวออกมาจากซากปรักหักพังนั้น เฮ้ย แกหาฉันเจอได้ยังไง เมื่อเห็นว่าฮวางซางหาตัวเองเจอแล้ว เสียงที่แปรเปลี่ยนไปและกรีดร้องก็ดังออกมาจากหัวใจนั้น เป็นเวลาเดียวกับที่หัวใจดวงนั้น เกิดการสั่นไหวเล็กน้อยราวกับกำลังกลัวยังไงอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะก่อนหน้านั้น ฉันได้พบเจอกับสิ่งที่ใช้เงามาฟื้นฟูร่างกายของตัวเองมาก่อน จนทำให้ฉันจดจำเอาไว้ขึ้นใจ เกรงว่าครั้งนี้ ฉันก็คงปล่อยให้เธอหนีรอดไปจริงๆ เมื่อได้ยินคำพูดของหัวใจนั้นฮวางซางก็หัวเราะอย่างเย็นชาออกมาทันที เขาไม่เชื่อว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะตายลงอย่างง่ายดายขนาดนี้ ไม่อย่างนั้น สัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คงจะไม่หนีตายอย่างบ้าคลั่งเหมือนเมื่อสักครู่หรอก ดังนั้น เมื่อค้นพบว่าร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวนี้ตายไปแล้ว ควางซางก็นึกถึงพี่ใหญ่เป้าที่ฟื้นคืนชีพจากเงาตัวเองขึ้นมาได้ทันที หลังจากนั้นก็เปล่งเนตรความเป็นความตายหยินหยางออกมา แล้วสำรวจในท่ามกลางซากปรักหักพังและความมืดมิดนั้นทันที เนตรแห่งความเป็นความตายหยินหยาง มีความสามารถในการมองเห็นในเวลากลางคืนได้ราวกับกลางวัน อีกทั้งยังมีความสามารถในการวิเคราะห์และเอ็กซเรย์อย่างแม่นยำอีกด้วย ดังนั้นไม่นาน เขาก็พบหัวใจที่หลบซ่อนตัวอยู่ในซากปรักหักพังนั้น นี่เป็นแกนพลังของสัตว์ประหลาดตัวนี้อย่างแท้จริง เห็นได้ชัดว่า สัตว์ประหลาดตัวนี้จะค้นพบว่าไม่สามารถหนีรอดจากเงื้อมือของเขาได้ มันจึงยอมสละร่างกายของตัวเอง หลังจากนั้นก็นำเอาแกนพลังนี้มาซ่อนเอาไว้ พยายามใช้วิธีหลอกตา แต่สุดท้ายกลับยังถูกเขาจับได้ก็เท่านั้น เท่านั้น เท่านั้น